สวัสดีครับจาก LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวอีกเช่นเคยนะครับกับงานติดตั้งนะครับผมชุดแต่งรอบคันนะครับจากกับเจ้า FortunerLegender ใหม่นะครับมาในชุดLGD นะครับจากเฟียนั่นเองนะครับผมเป็นสีดำนะครับสเกิร์ตด้านหน้าด้านหลังนะฮะตัดด้วยสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะฮะเพิ่มความพิเศษนะฮะโดดเด่นนะครับ เกินใครนะฮะเวลาเจอบนท้องถนนนะฮะจะทำให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับผมตัวนี้มากับพร้อมตัวเบ้าไฟตัดหมอกใหม่นะครับเป็นของตัว GR Sport สีดำเงาล้วนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ลูกค้าได้เพิ่มเติมนะฮะเซ็นเซอร์นะครับเป็นฐานเซ็นเซอร์สีดำด้วยนะครับเพื่อเก็บความเรียบร้อยให้กับตัว ท่อเบ้าตัดหมอกนั่นเองนะครับผม สวยงามกันแบบจัดเต็มเลยครับรอบคันนะครับผม ดูด้านหลังกันนะครับผม ในส่วนของด้านหลังเองนะครับก็มาพร้อมกับตัวสเกิร์ตแบบท่อคู่นะครับเป็นแบบ ท่อคู่ตัดด้วยสีขาวมุกนะครับเช่นเดียวกันกับด้านหน้านะครับผมเพิ่ม ความเป็นอันเดียวกันนะครับผมให้ดูลงตัวนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนั่นเอง ดูสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผม ใครที่มี FortunerLegender หรือรถรุ่นอื่นๆนะครับอยากติดตั้งชุดแปลงหล่อๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะฮะเข้ามาพูดคุยกับทาง LK Auto ของเราได้เลยนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม LK ของเราไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ